ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิว ภายในนะครับ คันของ เสี่ยบอยนะครับเป็น ยูโร 5นะครับ โปะหน้าครับ สีสัน วันนี้ก็ จะออกงานนะครับประมาณ 2 ทุ่มนะครับจะไปรับลูกค้านะครับลูกทัวร์ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าภายใน ของน้องชมพูจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ไปดู ขึ้นจากข้างหน้าก็ได้อันนี้
นี่เลยเฮ้ยไฟบันไดมันดับ
เด็กรถนะครับ เสี่ยบอยครับ โอ้ สีสัน อันนี้จะเป็นห้องคนขับนะครับ นี่ครับ
สาวๆนอนได้ครับผม ถ้าเมียไม่ว่า
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ สำหรับ FC นะครับที่อยากเห็นภายในนะครับของรถบัส คัน ยูโร 5นะครับสีชมพูของเสี่ยบอยนะครับนี่ขึ้นมาชั้นบนนะครับ นี่ก็จะเป็นทีวีครับจอใหญ่มากครับ นี่ เบาะครับ ไฟแสงสีครับ นี่ สวยงามมากครับ นี่จะเป็นชั้นบนนะครับ จะมีชุด เครื่องเสียงครับแดนครับนี่อันนี้จะเป็นตู้หลังนะครับ เดี๋ยวชมจาก นี่ครับมองจากด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมชั้นล่างกันนะครับ ห้องวีนะครับ บันไดก็จะชันๆหน่อย นี่ครับด้านล่างครับ เป็นห้องโซฟานะครับนี่ ครับทีวีก็ ใหญ่มากครับ จอใหญ่ นี่สนใจติดต่อได้นะครับบอยบินเดี่ยวครับ พิมพ์ไปทาง Facebook เลยนะครับ บอยบินเดี่ยวครับหรือว่านายเยออนทัวร์ก็ได้นะครับทีมงานเดียวกันครับนี่ วันนี้ก็ออกงานคู่นะครับวิ่งงานคู่ วันนี้ เนี่ยจะเป็นห้องเนี่ยด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟวะเดี๋ยวเปิดไฟดูก่อน ในไฟเปิดตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่หรือเปล่า <laughs> ไฟไม่ติดอ่ะ
ไม่ไม่ปิดเลยอันนั้นไฟสว่าง ใช่ ใช่
ห้องน้ำจะอยู่ตรงกลางระหว่างบันไดนะครับนี่
เออเออรู้แล้ว รู้แล้ว ข้างหน้านั่นไหม
เป็นห้องก็จะมีแอร์ครับนี่ เป็นแอร์บ้านนะครับ สำหรับ คนที่ชอบนอนนะครับนี่ VIP ครับ ตัวนอนยาวเลยครับนี่ สวยมากครับ เหมือนอยู่โรงแรมอ่ะ เรากลับไปชั้นบนครับโอ้ตัวนี้ก็จะเป็น โป๊ะนะครับ โป๊ะประตูกลาง บัตรอินเตอร์ นี่ครับ
ที่อะไร
สวยมากครับ โอ้นี่ไ
เฮ้ยไม่ใช่ดิข้างบนเลยพี่
ฟลำโพง
ไฟลำโพงเปล่าได้เอาใหม่ดิ เออไฟลำโพงเปิดไฟเหรอ
นะครับ สวยครับ สนใจนะครับติดต่องานได้ครับ สำหรับทีมงานนี้ครับ ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ สุดยอดครับ
มึงเงี้ยแล้ว
สวยมาก โอ้สีสัน แจ๋วครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับ FC ที่อยากเห็นภายในนะครับคัน สีชมพูนะครับเราก็ได้มาถ่ายมารีวิวให้ดูแล้วนะครับ บันไดครับ ชันมาก นี่ จะเป็นห้องคนขับครับ สวยครับ มีไฟใต้ท้องด้วยนะครับนี่ สวยครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนที่ รถ ออกเดินทางนะครับอีกรอบหนึ่งนะอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแค่ ภายในนะครับภายในของเสี่ยบอยนะครับ พิมพ์ไปทาง Facebook เลยครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถนำเที่ยวนะครับ พิมพ์ไปว่าบอยบินเดี่ยวกับ นายเยออนทัวร์นะครับพิมพ์ได้ครับ2ชื่อนี้ครับ แล้วก็เข้าไปดูได้ครับทาง เพจ M-Track Thailand ครับหรือว่า YouTube MM Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ